สวัสดีนะคะนักเรียนหลังจากที่นักเรียนเนี่ยมีความรู้เรื่องโมลแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างโมลอะตอมและโมลโมเลกุลนะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็นการเรียนรู้ที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นส่วนที่ยากนะคะ หวังว่านักเรียนเนี่ยจะพยายามทำความเข้าใจนะคะ เพื่อให้ตัวเองเกิดการเรียนรู้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างโมลอะตอมและโมลโมเลกุลนะคะ อันนี้จะค่อนข้างเป็น part ที่ยากนะคะ เพราะว่าหลายคนถ้าถ้าใช้สูตรในการคำนวณอย่างเดียวเนี่ยจะทำเรื่องเนี้ยไม่ได้นะคะ เรื่องนี้ต้องเกิดจากความเข้าใจระหว่างอะตอมและโมเลกุล และขยายความเข้าใจตรงนี้ไปเป็นโมล ซี หก เอช สอง โอ หก นะคะหนึ่งโมเลกุลเนี่ยเราจะมีคาร์บอนอยู่นะคะหกอะตอมนะคะแล้วก็ไฮโดรเจนสิบสองอะตอม O หกอะตอม ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสองโมเลกุลนะคะเขาก็จะมีคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากของเดิม ถ้าเป็นสามโมเลกุลเขาก็จะมีจำนวนอะตอมเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าจากของเดิม ทีนี้ค่ะเราก็เลยคำนึงว่าโอเคถ้าเรามี ซี หก เอช สอง โอ หก เนี่ยหนึ่งโมลล่ะ ซึ่งหนึ่งโมลเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่ามันคือ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม โมเลกุล เราจะมาดูทีละค่านะคะว่าเขามีคาร์บอนอยู่เท่าไหร่นะเขาก็จะมีคาร์บอนอยู่หกคูณกับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อะตอมค่ะ ก็คือเป็นแนวคิดที่ว่าหนึ่งโมเลกุลนะคะของ ซี หก เอช สอง โอ หก เนี่ยเขามีคาร์บอนอยู่หกตัวหกอะตอม ดังนั้นถ้ามี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยี่สิบสาม โมเลกุลเขาก็จะมีคาร์บอนเป็นหกเท่าของเลข หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อะตอมนั่นเอง ซึ่งตรงนี้สามารถเรียกสั้นๆนะคะว่าเขามีคาร์บอนอยู่ทั้งสิ้นหกโมลค่ะ ง่ายๆเลยก็คือ ซี หก เอช สอง โอ หก หนึ่งโมลจะมีคาร์บอนอยู่หกโมล เลขของเขาเนี่ยจะมีความสัมพันธ์นะคะกับจำนวนนะคะหนึ่งโมเลกุลอะตอม ดังนั้น ซี หก เอช สอง โอ หก หนึ่งโมลก็จะมี C อยู่หกโมลค่ะ ทีนี้นะคะถ้า ซี หก เอช สอง โอ หก หนึ่งโมลเขาจะมีนะคะคาร์บอนอยู่หกโมล และก็มีไฮโดรเจนอยู่ทั้งหมดนะคะสิบสองโมลนะคะแล้วก็ O อยู่ทั้งหมดเนี่ยหกโมล จริงๆแล้วก็คือมันแค่เหมือนเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนหน่วยนิดนึงจากหนึ่งโมเลกุลมาเป็นหนึ่งโมลสัดส่วนในการมีอยู่ของเขาก็ยังเหมือนเดิมเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดเรื่องโมลค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเราก็จำเป็นจะต้องทิ้งไว้ก่อนนะคะสักสิบนาทีแล้วค่อยไปทำโจทย์แล้วค่อยมาดูเฉลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะซัลฟิวริก ศูนย์จุดห้า โมล จงคำนวณหาสิ่งต่อไปนี้ค่ะ กอไก่ จำนวนโมลอะตอมรวมค่ะ ซัลฟิวริกนะคะหนึ่งโมเลกุลเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ยเจ็ดอะตอม ก็นั่งนับเอาเลยนะคะไฮโดรเจนสองซัลเฟอร์หนึ่ง โอ สี่นะคะรวมเจ็ดอะตอม อันนั้นถ้าตรงนี้หนึ่งโมลนะคะเขาก็จะมีทั้งหมดเจ็ดโมลอะตอมค่ะ แต่เผอิญว่าเรามีซัลฟิวริกอยู่แค่ ศูนย์จุดห้า โมล เขาก็จะมีนะคะ ศูนย์ จะมี สามจุดห้า โมลอะตอมค่ะ ข้อขอไข่นะคะจำนวนโมลอะตอมของธาตุแต่ละชนิด อันนี้เนี่ยก็คือใช้วิธีการเปรียบเทียบเอาเลยนะคะ โดยการคำนึงว่าหนึ่งโมเลกุลของของสูตรนี้มันจะมีไฮโดรเจน มีซัลเฟอร์และไฮโดรเจนอย่างละเท่าไหร่ เราพบว่าหนึ่งโมเลกุลของสูตรนี้นะคะ มีไฮโดรเจนอยู่สองอะตอม ซัลเฟอร์อยู่หนึ่งอะตอม แล้วก็ O อยู่สี่อะตอมค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เขาอะค่ะเป็นเหมือนกับเป็น โมลแทนนะคะ พอเขาเปลี่ยนเป็นโมลปุ๊บเนี่ยนะคะ อ่าหนึ่งโมลของเรานะคะ ก็จะมีไฮโดรเจนอยู่สองโมลอะตอม ซัลเฟอร์อยู่หนึ่งโมลอะตอม แล้วก็ O อยู่สี่โมลอะตอม ตามสัดส่วนของเขาเลย แต่โจทย์อะค่ะถามเพียงว่าถ้ามีซัลฟิวริกอยู่ ศูนย์จุดห้า โมล อันนั้นไฮโดรเจนก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวค่ะหนึ่งโมล และซัลเฟอร์เหลือครึ่งหนึ่งก็ ศูนย์จุดห้า โมล แล้วก็ไฮโดรเจนเหลืออีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นแค่สองโมลอะตอมค่ะ เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้นะคะ จำนวนโมเลกุลของกรดและจำนวนอะตอมของกรดนะคะ เราจะคำนึงถึงจำนวนโมลที่เขามีอยู่นะคะซัลฟิวริก ศูนย์จุดห้า โมลเนี่ยก็จะมีโมเลกุลเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม โมเลกุล ซัลฟิวริกนั้นมีอยู่ทั้งหมด ศูนย์ สามจุดห้า โมลอะตอมนะคะ อ่าดังนั้นก็จะมีจำนวนอะตอมเท่ากับ สามจุดห้า คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อะตอมค่ะ ข้องูงูค่ะจำนวนอะตอมของแต่ละธาตุค่ะ ก็นะคะ คำนึงถึงจำนวนโมลอะตอมของเขาได้เลยค่ะ แล้วก็นำ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม มาคูณค่ะ ข้อจอจานนะคะ มวลของธาตุ มวลของแต่ละธาตุและมวลทั้งหมดค่ะ ก็คือคิดถึงมวลอะตอมที่เขามีอยู่จริงๆนะคะก่อน ไฮโดรเจนนะคะหนึ่งโมลก็จะเท่ากับหนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่งกรัม ซัลเฟอร์ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า คูณสามสิบสองค่ะ เท่ากับสิบหกกรัม O ก็เท่ากับสองคูณสิบหกค่ะ เท่ากับสามสิบสองกรัม มวลทั้งหมดนะคะ ก็จะต้องเอาหนึ่งบวกสิบหกบวกสามสิบสองเท่ากับสี่สิบเก้ากรัมนะคะ ข้อสองนะคะ ห้าสิบกรัมมีกี่อะตอมคะไฮโดรเจน ก็คิดก่อนเลยนะคะว่ามวลโมเลกุลเท่ากับสามสี่สอง คิดเป็นกี่โมลนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก โมล เท่ากับกี่กรัมนะคะ ก็เอา ศูนย์จุดหนึ่งสี่หก คูณ ยี่สิบสอง ก็เท่ากับนะคะ แล้วก็มาคูณกับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยี่สิบสาม อะตอม ก็จะได้คำตอบออกมาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นการทบทวนโมลไปเป็นอนุภาคนะคะ สารหนึ่งโมลจะมี หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลังยี่สิบสาม อนุภาคเสมอ ถ้าเป็น O เฉยๆนะคะ จะเป็นอะตอมค่ะ ถ้า โอ สอง จะเป็นโมเลกุล โอ สอง ลบจะเป็นไอออน ดังนั้นนะคะ หนึ่งโมลของเขาเนี่ยจะต่างกันค่ะ O หนึ่งโมลก็จะเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยี่สิบสาม อะตอม นะคะ โอ สอง หนึ่งโมลก็จะเป็นโมลโมเลกุล โอ สอง ลบ หนึ่งโมลก็จะเป็นโมลไอออนค่ะ ซึ่งจำนวนตัวของเขาเนี่ยจะมีค่าเท่ากันค่ะ แต่ว่าหน่วยที่เขามีจะต่างกัน อันนี้นะคะ O ศูนย์จุดห้า โมลนะคะ อ่า โอ สอง ก็ ศูนย์จุดสอง โมล O ศูนย์จุดห้า โมลก็จะมี ศูนย์จุดห้า คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบสาม อะตอมนะคะ ส่วนถ้า โอ สอง ศูนย์จุดสอง โมลเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อะตอมค่ะ แต่ถ้าเราจะมอง โอ สอง เป็นโมลอะตอมก็ได้นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่ นะคะ โมลอะตอม และจะมีอนุภาคเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ คูณ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังยี่สิบสาม อะตอมค่ะ คือถ้าเป็นโมเลกุลเนี่ยสามารถคิดย่อยเป็นอะตอมได้นะคะ สารหนึ่งโมลนะคะ มีมวลเท่ากับมวลอะตอมหรือมวลโมเลกุลเสมอ O โอ ทู แล้วก็ โอ สอง ลบนะคะ O หนึ่งโมล อย่างละหนึ่งโมลค่ะ O หนึ่งโมลจะหนัก สิบหก กรัม โอ สอง หนึ่งโมลหนัก สามสิบสอง กรัม โอ สอง ลบ หนึ่งโมลหนัก สิบหก กรัมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้ที่เราต้องมีนะคะ สารหนึ่งโมลก็จะมีมวลเท่ากับมวลอะตอมหรือมวลโมเลกุลเสมอ แล้วก็ต่อมานะคะ กรณีที่เขาเป็นแก๊สค่ะ ก็แก๊สหนึ่งโมลจะมีปริมาตร ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรที่ เอ ที พี เสมอ ถ้า ซี โอ สอง หนึ่งโมล แต่ละอย่างละหนึ่งโมล บอกเลยว่าปริมาตรของเขาทั้งหมดจะเท่ากันหมดเลยค่ะ ไม่แตกต่างเลยนะคะ เป็นแก๊สอะไรก็ได้เลย ถ้าบอกว่าหนึ่งโมลปุ๊บก็จะมีปริมาตร ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรที่ เอ ที พี หมดเลยค่ะ